ผ้าไหมมันมีคุณค่ามากกว่าราคาเงิน เราก็เลยรู้สึกว่างั้นเรามาต่อยอดผ้าไหมในกลุ่มหมู่บ้านตัวเอง จากผ้าไหมลายสาเกตจากคนไม่รู้จัก ทุกคนก็ได้รู้จักผ้าไหมลายสาเกตมากขึ้นครับ
ตลอนทุ่งรุ่งอรุณตอนนี้เรามากันที่บ้านตาหยวกจังหวัดร้อยเอ็ดหรือดินแดนสาเกตนครพามาชมผ้าไหมลวดลายสาเกตกับการต่อยอดโดยคนรุ่นใหม่กลิ่นอายโบราณผสานกับการออกแบบตามยุคสมัยจะสวยงามเพียงใดนั้นตามไปดูกันครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อบิ๊กนะครับ นายพงเทพ พุนสคู เจ้าของเพจตาหยกบ้านใหม่ครับ ปัจจุบันก็คือเป็นลูกจ้างพนักงานราชการครับ แล้วก็ประกอบอาชีพเสริมก็คือขายผ้าไหมสาเกตครับ เป็นผ้าไหมในหมู่บ้านตัวเองครับ
ผ้าไหมลายสาเกตมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับพี่บิ๊ก
ตัวผ้าไหมสาเกตก็คือเป็นผ้าไหมลายประจำจังหวัด ลายสาเกตประกอบไปด้วย 5 ลายหลักๆนะครับ ก็คือลายที่ 1 ลายนาคน้อย ลายที่ 2 จะเป็นลายค้ำเภา ลายที่ 3 จะเป็นลายโคมเจ็ด ลายที่ 4 จะเป็นลายคลองเอื้อ ลายที่ 5 จะเป็นลายหมากจับครับ สาเกตสีหลักๆ ก็คือสีม่วงชมพูดอกอินทนิลครับ เป็นสีดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ขอถามหน่อยครับว่าพี่บิ๊กมาเริ่มขายผ้าออนไลน์ได้ยังไง
เริ่มต้นจากการทำผ้าไหมนะครับ ก็คือเรียนจบมาเห็นแม่ทอผ้า เราลองมาขายออนไลน์ดู หลังจากที่เราเรียนมาในการสร้างเว็บเพจ เราก็เลยมาสร้างเป็นเว็บเพจขายผ้าไหมครับ
แล้วตอนนั้นมีใครเห็นด้วยกับการขายผ้าไหมออนไลน์ไหมครับ
กว่าจะมาทุกวันนี้พ่อแม่ก็ไม่ยอมรับครับ ไม่ยอมเชื่อว่าการขายผ้าไหมมันจะมาถึงตอนนี้ เพราะว่าตอนนั้นพ่อแม่ก็คืออยากให้ลูกสบายก็คือทำงานราชการมากกว่า ก็ทุกวันนี้ก็แบ่งเวลาว่าช่วงจันทร์ถึงศุกร์เราจะทำงานให้เต็มที่แล้วก็ช่วงเวลาว่างช่วงเย็นเราก็เป็นแอดมินได้เลยโพสต์ขายได้เรื่อยๆครับ
โอ้อย่างนี้นี่เองเทคนิคการบริหารเวลาเยี่ยมไปเลยครับแล้วเทคนิคทำช่องทางออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จพี่บิ๊กมีแนะนำไหมครับ
เทคนิคง่ายๆของเราก็คือสร้างภูมิฐานให้คนรู้จักก่อน แล้วก็อาศัยคนปากต่อปาก แล้วก็ไปโพสต์ขายในกลุ่มบ้าง แล้วก็แชร์เพจไปในกลุ่มบ้างครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยอดขายก็สูงขึ้น พ่อแม่ก็เลยยอมรับว่า เราน่าจะได้ยึดอาชีพนี้จากพ่อแม่ต่อไปครับ
เมื่อกี้คุณแม่แอบกระซิบมาว่าพี่บิ๊กเนี่ยเป็นคนออกแบบผ้าแต่ละผืนเองด้วยมีแนวคิดในการออกแบบยังไงบ้างครับ
การออกแบบนะครับ เราจะเน้นเป็นลายหลักๆ ก็คือยกเป็นลายเก่าๆมาแกะใหม่ แค่ต่างการแกะสี ว่าเราจะแกะสีที่ไม่เหมือนใครที่เป็นอัตลักษณ์ของเราเอง แล้วก็เราจะทำสีต่างๆ เพิ่มเติมเกิดจากสาเกตสีปกติก็จะคุมโทนด้วยสีเข้ม เราก็จะนำมาแกะใหม่เป็นสีโทนพาสเทลครับ
สีพาสเทลเนี่ยสวยทันสมัยมากครับว่าแต่ว่าแถบผ้าสวยๆตรงชายผ้าเนี่ยมันคืออะไรครับพี่บิ๊ก
ต่อตีนซิ่นเราประยุกต์มาจากฝั่งอุบลครับ เห็นทางอุบลเขาต่อตีนซิ่นสวย เราก็เลยเอามาต่อลายสาเกต และหลังจากนั้นทุกคนก็รู้จักลายสาเกตมากขึ้น และก็นำงานต่อตีนซิ่นของเราไปประกวดต่างๆ นานานะครับ รู้สึกดีใจและภูมิใจครับที่ได้รับเหมือนถ่ายทอดวิธีการการทำผ้าไหมลายสาเกตก็คือเราสามารถต่อยอดและมีรายได้ให้ครอบครัวและรู้สึกดีใจว่ามีคนรู้จักเรามากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อที่ยอมรับในความเป็นตัวเราแล้วก็ สอนตั้งแต่เทคนิคเล็กๆตั้งแต่เริ่มต้นจนสามารถนำมาต่อยอดดูแลตัวเองได้เลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ครับ
ซาบซึ้งกินใจสุดๆไปเลยครับ ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่บิ๊กที่เข้ามาช่วยอนุรักษ์ต่อยอดผ้าไหมไทย ให้ได้เฉิดฉายทั้งบนเวที ในสื่อออนไลน์ และสร้างสรรค์ผ้าไหมลายสาเกตสีสันใหม่ๆ ให้คนได้ชื่นชมกันครับ วันนี้ผมและพี่บิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับการเดินทางครั้งใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ